สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนิวทอนนะคะจะมาแนะนำขนมเป็น ขนมโม จิค่ะอุ้ย
โอ้ย แรงเกินค่ะ
เป็นขนมโมจินะคะได้หยิบให้ดูค่ะเป็นอันนี้ค่ะขนมโมจิค่ะ นี่
อ๋อ
คือมันง่ายมากค่ะนี่ค่ะมันจะมีมันให้นะคะก็มีไม้แล้วก็แค่เทสองอย่างนี้ลงไปนะคะแล้วก็แบบ เอาไม้จิ้มแล้วก็มาคนคนในสีแดงเนี่ยค่ะแล้วก็จิ้มเกล็ดๆแล้วก็ได้นะคะง่ายมากเลยนะคะ
โอ้ยไม่ดูเดือนอย่างเงี้ยคะใจเย็นๆค่ะ
ไอ้ นะคะ
เอาก็เอา
ง่ายมากเลยค่ะ
เอาเอาแบบนุ่มนวลหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ฮันนี่ชุดอะไรของเธอคะเนี่ย ฮะ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กให้ขาดนะคะชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะคะ นี่ กินเหมือนแอปเปิ้ลเลยค่ะเพราะในรูปเขาทำเหมือนเป็นลูกแอปเปิ้ลนะคะในรูปเขาทำ เป็นลูกแอปเปิ้ลน่ากินมากเลยคือเขามีมาให้จริงแล้วด้วยค่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบอันนี้ค่ะ
อ๋อโมจิ
นี่ ค่ะคือโมจินะนี่ เราจิ้มก่อนอื่นต้องแยกก่อนค่ะ
โอ้ที่มันเดินทางมาไกลจากญี่ปุ่นเหนียวหนึบเลยค่ะ ชิ
กินนะนะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
มันเป็นรสแอปเปิ้ลเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะอืม
ค่ะ
แล้วทำไงต่อคะเด็กจิ๋ว
ก็ เทลงไปในหลุมนี้นะคะ
เขามีมาให้กี่ห่อคะห่อห่อนะคะ
อืม สองห่อนะคะ นี่
เป็นน้ำซอสเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆเราเทลงหน่อยก็ได้ค่ะ จูบืบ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 
น้ำซอสค่ะ
ไม่ใช่นมสตอค่ะ
คืออะไรคะ
มันคือซึ่งน้ำพิมพ์ไม่รู้กันค่ะ แป้ว ต่อไปค่ะเทผงไปนะ อ่ะ จืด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 นี่ปวดเลย เอามาตะเกียบของเราชิมไปเลยค่ะอ่าอียะ อุชา จุ่มจุ่มจุ่ม ตาตาตา จิ้ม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 ได้แล้วนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ
จริงเหรอ รสชาติเหมือนอะไรคะ
อืม เปรี้ยวมากค่ะ
อืม
รสชาติเหมือนแอปเปิ้ลมากค่ะ
ตัวซอสหวานหรือเปรี้ยวคะ
จะเปรี้ยว
อ๋อซอสเปรี้ยวเหรอคะ
ลูกต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะ ไม่รุดไม่รุด เจ้า แบบแบบ
ไหนคะเป็นไงคะ อ๋อ
เออ เพื่อนๆค่ะใครยังไม่ได้ subscribe กดไลค์นะคะไปกดไลค์เลยค่ะ